ชาวบ้านตำบลบางคลานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายอำเภอโพทะเลรับผิดชอบที่นำกองกำลังพาเจ้าอาวาสที่ชาวบ้านไล่พ้นวัดเข้ามาจนเกิดเหตุบานปลาย เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม นางสาวสุภาอยู่ยืด ประธานองค์กรรักชุมชนวัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลาน อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร เปิดเผยกรณีเหตุวุ่นวายมีการปะทะกันระหว่างกองกำลังของทางราชการ จากการสั่งการของนายพยนต์อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ให้นายสุเมธเมธารัตนาพิพัฒน์ นายอำเภอโพทะเลนำกำลังเจ้าหน้าที่ มีการสนธิกำลังระหว่างเจ้าหน้าที่อส ทหารและตำรวจกว่า หนึ่งร้อย นาย มีมวลชนจัดตั้งจากตำบลฆะมัง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรอีกประมาณ สองร้อย คน เพื่อที่จะพาเจ้าอาวาสที่ชาวตำบลบางคลาน มีมติขับไล่พ้นจากวัดบางคลานมาเกือบสามเดือนแล้ว เพื่อที่จะพาเข้าวัดบางคลานทำให้ชาวบ้านตำบลบางคลานที่ปักหลักเพื่อรักษาทรัพย์สินของวัดบางคลาน ไม่ยอมให้เข้าวัดและทางนายอำเภอได้สั่งใช้กำลังและใช้กรรไกรตัดเหล็กพยายามตัดโซ่เพื่อเปิดประตูเข้าวัดไป ฝ่ายชาวบ้านที่อยู่ด้านในวัดได้ตอบโต้และผลักดันไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาและเกิดการกระทบกระทั่งกันก่อนที่ทางนายอำเภอโพทะเลสั่งถอนกำลังออกไปจากวัดบางคลานตามที่เป็นข่าวเผยแพร่โดยทั่วไป
การเมื่อวานนะคะในเมื่อวันที่สิบสามต้องมีคนรับผิดชอบในการที่การกระทำในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ ไม่ว่าคนสั่งหรือคนโดนรับสั่งมา โดยเฉพาะท่านนายอำเภอโพธิ์ทะเล ท่านลงมือเองตัดกุญแจตัดลวดหนาม แล้วสั่งให้อสทำร้ายประชาชน มีนะคะภาพเหตุการณ์ใช้รถน้ำมาฉีดทรัพย์สินเสียหายโดยเฉพาะกระเบื้อง กระเบื้องกระจก ดูตามคลิปวิดีโอที่ชาวบ้านเขาเก็บภาพได้แล้วเนี่ยมันรุนแรงมาก จะฆ่ากันเลยหรือไง ในเมื่อทางชาวบ้านเนี่ยเขามีจดหมายไปทักทาแล้วว่าให้ทบทวนก่อนรอท่าน ท่านบิ๊กโจ๊กลงมาเคลียร์ปัญหาต่างๆ แล้วเราก็ยอมรับได้ชาวบ้านเขาก็ยินดี ในเมื่อในคำขอของเขาไป โดยที่ทางคุณไม่พิจารณาเลย